ถ่ายที่ก็ได้ข้างนอกก็ได้ ขอสัมภาษณ์หน่อยมา มา แชมป์มาแชมป์มา
เฮ้ย
อ้าวชื่อเสียงแนะนำอะไรเนี่ย
มนต์ประการศิษย์เพชรจุดวนครับ
โอ้ยวันนี้ทำไมมันไร้เทียมทานขนาดนี้ฮะ
ก็
เห็นเห็นอาวุธหมดเลยเหรอ
เห็นหมดแล้ว
ก็อะไรอ่ะก็อะไร
ก็ไฟต์ที่แล้วจะศึกษามาเพื่อพลาดตรงไหนครับ
เออเราชกกับเขากี่ครั้งแล้วเนี่ย
สามครับ
ชนะกี่ครั้ง
สองครับ
สองครั้งแพ้
แพ้ครั้งหนึ่งครับ
แพ้ครั้งหนึ่งอันนี้ครั้งที่
สี่ครับ
ครั้งที่สี่ไอไอที่ไปแพ้ที่ใต้ใช่ไหมไปแพ้ไงวันนั้น
ใช่ครับ ก็แบบให้คะแนนเป็นยกแล้วก็ นั่งรถเหนื่อยอะไรด้วยครับ
อ๋อนั่งรถจากกรุงเทพไป
ใช่ครับ
จังหวัดไหน
นครครับ
นครศรีธรรมราช ไฟนี้เป็นไงบ้างเอาไฟนี้พูดถึงเกมการชกหน่อย
ก็
อาจารย์สุรัตน์บอกว่าไง
ก็ให้ต่อยตามที่แก้ไปครับ
ตามที่แก้ไป
ใช่ครับ
คือยังไงคือเล่นฝีมือ
ก็ดักดักแข้งขวาเอ้ยดักแข้งซ้ายบังบังแข้งซ้ายอย่างเดียว
นี่เราทำได้ เหมือนที่อาจารย์บอกเลยนะ
ครับผม
ตามแผนที่วางไว้เลย
ครับ
นี่ถอยมากไปไหมหรือไง
ก็ถอยมากไปนิดนึงครับ
ถอยมากไปนิดนึงใช่ไหมอ่าแต่ว่าแต่ว่ามันมันมันก็กินแล้วเนาะ
ครับผม
โอ้ยวันนี้ปลายชุดว่าไง
ก็บอกว่าให้พัฒนาต่อไปครับ
ปลายชุดบอกว่าหาคู่ชกยาก
ครับผม
พิกัดเท่าไหร่ชกดีที่สุดอ่ะ
ร้อยหนึ่งร้อยร้อยหนึ่งปอนด์ครับร้อยหนึ่งร้อย
ร้อย ร้อยหนึ่งปอนด์ถ้าเกิดชิงร้อยสองได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ชิงร้อยสองได้ไหมกับใครอ่ะอาจารย์ ฮะน็อตใหม่ เสียเปรียบไหมล่ะ
ก็ไม่เสียเปรียบเท่าไหร่
ใครสูงกว่าใคร
น่าจะเขาสูงกว่านิดหน่อยครับ
เขาสูงกว่าถ้าเกิดให้ชิงอะชิงได้เลยไหมเนี่ย
ได้ครับ
เฮ้ยเหรอพี่หลวงอ่ะ พี่หลวงครับพี่หลวง พี่หลวงเชียร์หน่อยนึงพี่หลวงมันมีประเด็นนี้อยู่เอาไอ้ถ้า น้องบอกว่า พิกัดที่ดีที่สุดก็คือร้อยหนึ่งเหรอ
ร้อยปอนด์ก็ทำได้
ร้อยปอนด์ก็ทำได้
แล้วจะไปต่อยกับใครอ่ะ
ปลายชุดบอกว่าหาคู่ชกลำบากถ้าเกิดขึ้นไปร้อยสองได้ไหม
คือคือเป้าหมายผมมีเป้าหมายเดียวเลยผมพูดกับ
ครับ
โปรโมเตอร์ไว้แล้วว่า
ครับ
ผมจะทำมนต์พระกาฬเป็นแชมป์ร้อยสองตัวที่สองของค่ายเพชรฉลูกัณฑ์เดชรัตน์
โอ้นี่คือเป้าหมายเป้าหมายที่วางไว้
น็อตใหม่เนี่ย
เออนี่แหละน็อตน็อตใหม่แหละ
รีบๆขึ้นเลยครับ รีบๆขึ้นเลย
พร้อมพร้อมยังพี่ตอนนี้
คือ คือ
พร้อมครับพร้อมพร้อม
กับร้อยสอง
ตอนนี้พร้อมแล้ว
พร้อมครับพร้อม
โอ้โหเสียเปรียบอะไรไหมเสียเปรียบอะไรไหม เอาสูงๆก็เสียเปรียบป่ะล่ะแต่ฝีมือไม่เสียเปรียบนะฝีมือถ้าเกิดชกแบบนี้นะไม่เสียเปรียบแน่นอน
สนุกครับสนุกเป็นมวยจังหวะด้วยกัน
อ๋อแต่
ก็ คิดว่ากลับกลับไปเนี่ย ถ้าจะชิงร้อยสองต้องต้องเพิ่มอาวุธอะไรบ้างพี่
สิ่งที่เขาเขาเนี่ยมีทุกอย่าง ในประเทศไทยเนี่ยเบอร์หนึ่งในประเทศเขาต่อยมาหมดแล้วเพียงแต่ว่าเขาน้ำหนักน้อยผู้ชก
อ๋อ
ต้นทักการหาผู้ชกยาก
อืมอืม
ต่อยแต่ละไฟแบกสองโลสามโลอะไรต่างๆ
ครับ
ครับทีนี้ถ้าเขามีความแข็งแกร่งมีความมั่นคงกับใครก็ขนาดนี้ป๋ายังบอกหาคู่ยาก
เออ ป๋าบอกหาโคตรยากแต่ถ้าเกิดขึ้นไปร้อยสองเนี่ยคือต้องทำต้องทำหนักขึ้นไปนะ
ก็ได้ครับได้ สบาย
อ๋อสบายสบายเลย
ไม่มีปัญหาเพราะเป็นมวยไม่ได้ใช้พละกำลัง
อ๋อใช้ใช้สมองอย่างเดียวเลยใช้สมองมวยอย่างเดียวเลย
ไปอยู่ที่โปรโมเตอร์ครับสำหรับผมมีหน้าที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นมนต์พระรามมนต์พระการทุกคนอ่ะแพ้ชนะเรา
อ่า ครับผม
เรารักษา signature ของค่ายเดชรัตน์คือต้องสู้แพ้ชนะทุกอย่างเกมจบทุกอย่างจบแต่ถ้าขึ้นไปแล้วไม่สู้มีเรื่องครหามีอะไรคือผมต้องเลิกทำมวยครับทำมวยให้คนคนมาเชียร์มาเล่นเขาชอบเราเขาเชียร์เราก็เนี่ยประมาณนี้ครับ
ครับ ไฟนี้มีมีจุ ไหนที่น้องต้องไปปรับปรุงแก้ไขไหม
ก็คือคือเรื่องหลักๆก็คือเรื่องความแข็งแรง
ถอย ถอยล่ะถอยล่ะถอยมากไปไหม
ก็ คือมวยมันก็ต้องมันมีวิธีการชกนะครับ
อ๋อครับผมครับผม
วิธีการชก
อ่า
เขาตัวใหญ่
อ่าอ่าใช่ถูกกว่าถูกกว่า
แล้วแล้วเราผมไปปะทะกับเขาเราก็
พอไม่ได้
แล้วเราอ่ะเราเป้าหมายเรายังไงต่อไป
ก็แชมป์ร้อยสองครับ
อ่าแชมป์ร้อยสองดิถ้าเจอกับพี่น็อตใหม่เป็นไงบ้างอ่ะ
จะสู้ได้ครับ
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อม
เฮ้ยต่อยกันมากี่รอบแล้ว
สองครับสองครับ
สองครั้งแล้วนะ
เป็นไงบ้าง
ชนะสองครั้งมาครับ
ชนะสองครั้งเลย
เฮ้ยชนะสองครั้งเลยเหรอ
ใช่
น้ำหนักที่ชกตอนนั้นเท่าไหร่ที่ชกชนะเขาสองครั้งเนี่ย
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดครับ
อ๋อชกตอนเด็กๆนี่
เคยเตะน็อตใหม่ร้องไห้เลยเหรอจริงไหมเนี่ย
เฮ้ย เหรอโอ้โหเอาเอามีโอกาสนะมีโอกาสนะอ่ะคู่นี้อาจจะเจอกัน
โอเค อยากสุดท้ายสุดท้ายขอบคุณขอบคุณใครหน่อย
ก็ขอบคุณอาจารย์สุรัตน์ขอบคุณพี่ๆแล้วก็พี่หลวงขอบคุณทุกคนในค่ายครับที่ช่วยผม